เจน kusuma in korea นะจ๊ะคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีค่ะวันนี้นะคะพี่แจงก็พามากินข้าวป่ากันนะจ๊ะ
이거는 얇아.
ลมแรงนะคะข้างริมทะเลค่ะวันนี้มาวันอาทิตย์นะคะว่าตกปลาบอกว่ามากินข้าวป่ากัน <laughs> เที่ยงแล้วกำลังกินข้าวป่าพอดีตอนเที่ยงพอดีนะคะลมแรงมากเลยค่ะค่ะพอดีตกปลาก็ยังไม่ได้อะไรนะคะก็เลยมากินข้าวป่ากันก่อน <laughs> ตอนนี้กินข้าวมีหมูย่าง
좀 덜어 이놈 저기다 덜어. 여기다가? 어.
여보 이거 후지 이거 후지 먼저 깔아. 이거 플라스틱잖아. 뜨거잖아. 이건 먼저 깔아 빨리.
여기다가.
여기 놓.
아.
그래.
이거
음 นะคะพอดีมีหมูมาย่างหมูสามชั้นนะคะกินข้าวป่ากันค่ะมีย่างหมูสามชั้นแล้วก็สไตล์เกาหลีนะคะหม้อเล็กๆนะคะก็ถือมานะคะอยู่ข้างริมทะเลนะคะลมแรงแรง
숟가락 없어.
ลมแรงแรง
숟가락.
แรงมากค่ะ
다 꺼내.
หนาวก็หนาวเอา기름 왜 이거 바닥 여보 이거 후지 있잖아. 왜 깔아 해 이렇게 함부로 버리지 마. 이거 우리 다른 동네 와잖아. 제대로 해줘.
아니,
당연히 괜찮아. 뭐 다 자기는 거 자기 하는 거 무조건 다 당, 다 당 연 지.
형, 다행 이라고 여기가 냅둬 다 한다. 이거 저 동생 동네라니까 옛날에.
อืมสวัสดีค่ะมีใครเข้ามาชิมค่ะพอดีอันนี้เกาหลีนะคะกำลังกินข้าวป่ากันนะคะมาข้าวป่ากัน <laughs> มามากินข้าวป่าสไตล์เกาหลีกันนะคะ
팍끓이자.
อ่า
아, 먹으면
เนี่ยค่ะก็ย่างย่างหมูนะคะคือเอาเตาเอาอะไรมาหมดเลยนะคะอยู่ริมทะเลนะคะเงียบๆไม่มีมีแต่เสียงลมนะคะตกปลาไม่ได้ปลานะคะมาตกปลาแต่ไม่ได้กินปลามากินหมู <laughs> มีเนี่ยค่ะก็เอาแบบง่ายๆแต่มันได้บรรยากาศจริงๆเลยนะคะเอาลงไปหมดเลยอันนี้หมูสามชั้นนะคะมีห่อผักห่ออะไรเข้ามาด้วยเอานี้เอาแบบสไตล์ง่ายๆนะคะเพราะว่าไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนะคะต้องแบบมีกระทะย่าอันนี้สไตล์แบบว่ามากินเอาง่ายเข้าไว้นะคะมากินข้าวป่ากัน
뭐라 이거 알아.
<laughs> นะคะอยู่ริมทะเลค่ะ
나는 나는 존나 있네. 사람 와요?
อยู่ริมทะเลกันนะคะมากินก็ดูบรรยากาศกันไปนะคะเนี่ยค่ะอร่อยมากนะคะไม่เปลี่ยนบรรยากาศมีความรู้สึกว่าได้รสชาติจริงๆเลยนะคะหั่นกำลังหั่นกระเทียมใส่เข้าไปนะคะมีเอาหัวหอมใหญ่นะคะแล้วก็เอาลงไปเลยนะคะไอตัวหมูสามชั้นสดๆ <laughs> ลงไปย่างกันนะคะ อืม นะคะก็มีนะคะมีมีมีตัวน้ำจิ้มก็มีนะคะเตรียมมีพริกสด มี โคชูจังแล้วก็มีซ้ำจังนะคะย่างเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยไว้แล้วก็มีผัก มีผัก여보 야 야채 뭐 무슨 있어 갖다 봐봐. 갖다 줘 봐봐.
이거?
음. 좀 보여줘 알려줘 봐.
상추,
음.
상추, 시금치. 아니 아니 아니.
อ่า มีใบงานะคะนี่ก็มีใบงาใบงาใหญ่ๆนะคะพี่แจงล้างมาแล้วก็มี
깻잎.
อ่าผักกาดห่อนะคะแล้วก็มีพริกนะคะมีเตรียมมาไว้ไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็บ่ายๆก็จะมีต้มมาม่ากัน อีกทีหนึ่งนะคะ อืมนี่นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่ ท่าเรือกัน มองเห็นไหมคะ มันอยู่ใกล้เป็นหมู่บ้านนะคะ มีเรือลำหนึ่งเข้ามาจอดเห็นลำใหญ่อยู่นะ นะคะ กลางภูเขากลางหุบเขานะคะ ตรงที่เราบริเวณเราอยู่ เดี๋ยวดูนะคะ
한 달에 나 백만 원씩만 쓰지 말라. 백만 원씩만 쓰지 말라.
เนี่ยค่ะ
한 달에
ลมแรงมากเลยค่ะ
백만 원씩만 쓰지 말라.
ปลาไม่ได้สักตัวเลยนะคะแบบลมพัด พัดเบ็ดปลิวว่อนเลยค่ะไม่ยังเลย มาตกปลาแต่ไม่ได้ปลา จะว่าจะย่างปลาแต่พอดีเอาสำรองเอาเนื้อเอาหมูมาสำรองนะคะ เนี่ยค่ะมีบ้านพักเอ่อ ตรงที่ให้คน มาพักผ่อนหย่อนใจช่วงริมทะเลช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
아, 오늘 오셨다고?
บรรยากาศอยู่กลางทะเลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยู่กลางเกาะอยู่ในเกาะนะคะอยู่ตรงเกาะแล้วเราไอช่วงนี้มันอาจจะลมแรงก็ได้นะคะเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาเลย ไม่มีคนมาเลย ไม่เห็นมีคนเลยเงียบมากเลยค่ะเพราะลมแรงคนที่บางคนก็ไม่มา อันนี้รถเราก็มาจอดแล้วมันมีที่ศาลาพัก นะคะให้คนสำหรับมาพักร้อนแล้วก็ออกกำลังกายได้ด้วยนะคะริมทะเล
응?
อืมนะคะใช่ไหมคะ ปกติคนจะมาตกปลาตรงนี้นะแต่ไม่เห็นเนี่ยไม่มีเพื่อนมาใครมาเลยค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้คนจะมีคนตกปลาค่อนข้างเยอะแต่ไม่มีใครมีเรามามีเขาคงจะดูข่าวข่าวกันมั้งคะ ก็เลยไม่มี มีหมู่บ้านเล็กๆนะคะหมู่บ้านชายทะเลติดริมทะเลเราเข้าเราผ่านเข้ามาเป็นทางเล็กๆอ่า เป็นหมู่บ้านชายทะเลเงียบมากนะคะเงียบสงบมีแต่เสียงทำทะเลเลยค่ะ แล้วก็มีเรือจอดจริงๆมันน่าจะถ้ามีเรือจอดขนาดนี้มันน่าจะมี เพราะว่าเรือลำใหญ่ด้วย จริงๆน่าจะเป็นท่าเรือด้วยเนาะค่ะ พี่แจงก็เพิ่งมาครั้งแรกก็จะไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะคะ บริเวณประมาณนี้นะคะ วันนี้ ไม่มีคนไม่มีเพื่อนเลย นะคะ อืม เนี่ยค่ะประมาณนี้ พอดีก็เลยมาสักพักหนึ่งตกปลาไม่ได้อะไรเลยก็มา ย่าง เนี่ยค่ะมีบ้านมีที่พักอันนี้คือที่มองเห็นด้านหลังจอดรถนี่คือเป็นที่พักนะคะเป็นที่สำหรับผู้สูงวัยหรือเป็น ที่พักผ่อนที่มาออกกำลังกายที่สังสรรค์นะคะเป็นที่สังสรรค์กันเรามาจอดมันก็จะมีที่มีห้องน้ำมีที่นวดตัวนวดอะไรอยู่ในนี้นะพี่แจงเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือสำหรับคนในหมู่บ้านนะคะ กำลังย่างกินกันอยู่ มากันเงี้ยค่ะมาตกปลาว่าจะย่างปลาแต่ไม่ได้ปลา <laughs> กินหมูกันเอามาสำรองนะคะ เอามาสำรองอ๋อมี มีเพื่อนบ้านเขา <laughs> เขาขับรถมากันมอง น่ากินน่าอร่อยบายบายมีมากมากมี ชนแก้วกันด้วยนะคะ หนาวหนาวแต่มานั่งกลางเนี่ยเขาบอกว่ามันได้บรรยากาศ <laughs> มาดูเขาย่างกันต่อนะคะ ได้กลิ่นนะฮะ ได้กลิ่นกันไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ มีบรรยากาศการมากินข้าวป่าสไตล์เกาหลีกันนะคะจะห่อ จริงๆบนภูเขาตอนนี้เขาห้ามนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอากาศแห้งแห้งแล้งแล้วก็จะ ลมพายุมรสุมเล็กๆน้อยๆเข้ามามันจะทำให้ไฟไหม้ป่าได้นะคะ ห้ามนะคะห้ามไปย่างขอบบนภูเขาปกติเนี่ยส่วนมากคนก็จะ ถือเตาปิกนิกเนี่ยไปย่างอะไรบนภูเขากันเยอะแยะมากเลยค่ะ มันก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องไฟป่ากันเป็นประจำนะคะทีนี้เรื่องขยะต้องเก็บให้เป็นกิจจลักษณะนะคะ ไปเก็บเป็นกิจจลักษณะก็มี สามารถแต่ละคนแจ้งความกันได้จับกันได้เลยนะคะเขาบอกว่าต้องช่วยกันรักษาความเพราะว่าที่นี่เป็นภูเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนก็จะมาไปกินอะไรบนภูเขาต้องเรียบร้อยต้องเก็บต้องมีวิธีการเก็บ ขยะและก็ดูแลทำความสะอาดให้ดีนะคะถ้าใครเห็นใครทำผิดสามารถแจ้งได้นะคะก็จะช่วยกันดูแลสังคมให้น่าอยู่กันมากยิ่งขึ้นนะคะแม่บ้านในเกาหลีค่ะอันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะก็อยากให้ทุกคน ที่อยู่เมืองไทยนะคะมาดูว่าวิวัฒนธรรมของเกาหลีเขาเป็นยังไงกันบ้างทำอะไรกันบ้างนะคะก็จะได้เป็นความรู้สนุกสนานกันไปนะคะดูด้วยความเพลิดเพลินสนุกสนานกันนะคะพี่แจงก็ นะคะรบกวน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีค่ะ kusuma in Korea นะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะโคโรนาก็ยังระบาดก็ส่วนมากเขาก็จะมันยังไม่คลึกครื้นจริงๆนะเป็นช่วงที่คลึกครื้นมีช่วง เทศกาลต่างๆก็จะต้องมีอยู่แล้วนะคะเทศกาลเกี่ยวกับเอ่อ เทศกาลดอกไม้ต่างๆนะคะ พวกผลีดอกออกใบของต้นไม้ พวกดอกซากุรงซากุระดอก เอ่อ ดอกสีเหลืองดอกแคนารีอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเทศกาลต่างๆตรงนี้กำลังรีนะสีเหลืองจะบานก่อนนะคะ
ดอกแคนาออกนะคะ
แล้วก็จะมี อ่าดอกซากุระจะบานอีกทีหลังนะคะ ประมาณไอ้ปลายเดือนนี้เลยนะคะ อาทิตย์สุดท้ายแล้วก็ประมาณเมษาเลยนะคะเนี่ยค่ะ กินข้าวป่าเกาหลีนะคะ วันนี้ก็ 여보 이거 싸면서 이거 좀 보여줘. 좀 보여줘. 싸면 주는 거 좀 보여줘. 카메라에서 앞에서.
형수를 먹어준 걸 보여줘요.
줘봐. 좀 가. 아니야. 당신 먹어. 당신 입에 먹어. นี่นะคะ ก็มีห่อกิมจิ มีเนื้อ มีไอตัวเครื่องปรุง แล้วก็당신 입에 들어가 봐. เอามา เนี่ยค่ะ ก็จะกินกันอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกท่านรักทุกคนนะคะ สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงค่ะ 건강하시고 행복하시기 바랍니다. 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이.